สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO สตูดิโอวันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องคู่รักอลวนวิวาห์อลเวงให้ทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งเกียวโตจะมาสปอยในตอนที่ 1-2 ถ้าใครพร้อมเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยนะคะคู่รักอลวนวิวาห์อลเวงเป็นเรื่องราวของซุปตาสาวสวยแซฮวานยองนางเอกของเรื่อง เธอทั้งสวยรวยแต่หยิ่งทะนงตนไร้หัวใจจนได้ฉายาเจ้าหญิงน้ำแข็ง ต่อมาเธอต้องแต่งงานกับดาราชายหนุ่มพินซอพระเอกของเรื่องที่เริ่มต้นจากหนุ่มเลี้ยงวัวฐานะยากจน แต่เขาก็ดีดตัวเองมาเป็นดาราแถวหน้าเทียบเท่ากับนางเอกได้เพราะคำพูดดูถูกของเธอเพียงเวลาไม่กี่ปี ทั้งสองเกลียดขี้หน้ากันมาตลอดถึงขั้นไม่อยากรับงานคู่กัน แต่แล้วก็เกิดเรื่องพลิกผันทำให้ทั้งสองคนต้องมาทำสัญญาแต่งงานปลอมๆเป็นเวลา 3 ปี และพวกเขาจะเปลี่ยนจากคนที่เคยเกลียดขี้หน้ากัน กลายมาเป็นคนที่รักได้หรือไม่ มาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลยนะคะนางเอกซุปตาสาวชื่อดังกำลังถ่ายโฆษณาอยู่กับฝูงแกะหลายสิบตัวท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนางเอกเดินเฉิดฉายรับอากาศบริสุทธิ์เธอดูแลฝูงแกะด้วยความรัก แต่พอสั่งคัด เธอก็วีนว่ากลิ่นเหม็นสุดๆ อากาศก็ร้อน ด้านประธานบริหารบริษัทโปรดักชั่นก็กำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะติดหนี้ก้อนโต เขาจึงคิดกอบกู้ชื่อเสียงของบริษัท โดยการเอาบทหนังไปให้นางเอกดู และขอร้องให้เธอมาเป็นนางเอกในหนังของเขา แต่ก็โดนนางเอกปฏิเสธอย่างไม่ใยดี ปล่อยเขาลงจากรถ พร้อมกับบทหนังของเขาปลิวเต็มถนน จังหวะนั้นเองทั้งนางเอกและประธานอิมก็ได้เห็นหนุ่มคนหนึ่งเดินจูงวัวผ่านมา นางเอกเห็นก็เกิดอาการไม่ปลื้มชาวไร่บ้านนอกกับสัตว์ตัวเหม็น ผิดกับประธานอิมที่เห็นออร่าในตัวพระเอก ถึงขั้นพาเขาไปเป็นนักแสดงแต่นางเอกก็ใช้ชีวิตหรูหราแต่ละวัน ไม่ทำผงก็ช้อปปิ้งซื้อของแบรนด์เนม ไปแสดงวนอยู่อย่างนั้น พระเอกเข้ามาบริษัทแรกๆก็ต้องเสิร์ฟน้ำให้พวกรุ่นพี่ และต้องมาทำความสะอาดห้องและโดนรุ่นพี่แกล้งพูดจาดูถูก แต่เขากลับไม่ตอบโต้จนประธานอิมชมทำให้รุ่นพี่ไม่พอใจพระเอกหนักด้านนางเอกก็รู้สึกหงุดหงิดที่ผู้จัดการบอกให้เธอไปร่วมงานคัดตัวนักแสดงชายพรุ่งนี้ เพราะผู้กำกับอยากให้เธอพอใจนักแสดงหน้าใหม่ที่จะมาเล่นหนังกับเธอ หลังจากกลับบ้านนางเอกก็แอบซิ่งจักรยานปิดหน้าปิดตามิดชิดมาที่ร้านโปรดของเธอ เพราะสิ่งเดียวที่ทำให้เธอถอดหัวโขนจากนักแสดงได้ ก็คือต๊อกบกกี้กับเกี๊ยวทอด แต่เธอก็ต้องหงุดหงิดอีกครั้งที่จานของเธอไม่มีเกี๊ยวทอด แม่ค้าเลยบอกว่ามีลูกค้ามาซื้อเกี๊ยวทอดจานสุดท้ายไปแล้วนางเอกจึงขอให้เด็กคนนั้นยกเกี๊ยวทอดให้เธอ แต่ก็โดนเด็กสวนกลับทำไมเขาต้องยกเกี๊ยวของเขาให้ป้าด้วย โดนเรียกว่าป้านางเอกจึงถอดแว่นโชว์และถามว่าไม่รู้จักเฮฮวานยองหรอทำให้พระเอกที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆหันไป แต่ก็คิดได้ว่าดาราดังอย่างเธอจะสนใจเกี๊ยวทอดทำไม นางเอกพยายามกล่อมเด็ก ว่าเธอจะให้ลายเซ็นและเก็บเกี๊ยวของเขาเลยโดนเด็กตอบกลับลายเซ็นของป้ากินไม่ได้แล้วเดินออกไป ทำให้นางเอกอารมณ์เสียสั่งโซจูมาดื่มคลายเครียด พระเอกได้ยินเธอบ่นอยู่นานเลยมีน้ำใจเอาเกี๊ยวของเขาไปให้ เพราะพ่อแม่เคยสอนให้รู้จักแบ่งปัน แต่นางเอกคิดว่าเขาจะมาจีบเธอ เมื่อเธอไม่รับน้ำใจพระเอกเลยกลับมานั่งที่โต๊ะ กินเสร็จก็จะกลับบ้าน แต่เห็นนางเอกเมาจนฟุบหลับไป จะทิ้งไว้ก็น่าสงสาร จึงพาขึ้นจักรยานมาส่งที่บ้าน แม้จะโดนเธอตบหัวไปหลายทีก็ไม่ยอมทิ้งเธอไว้ข้างถนน และก็ทำให้เขาเห็นว่าทุกอย่างที่เห็นในทีวีเชื่อไม่ได้ นางฟ้าแห่งชาติหรอ เธอคือคนบ้าแห่งชาติมากกว่า กลับถึงบ้านเธอนอนอยู่หน้าประตูด้วยความเมา พระเอกเลยต้องพยุงเธอเข้าไปในบ้านแล้วปิดประตูให้ แล้วเดินกลับห้องไป วันรุ่งขึ้นนางเอกมาเป็นกรรมการคัดเลือกนักแสดงฝ่ายชาย หลังจากคนแรกแสดงเสร็จก็ถึงตาพระเอก พระเอกแนะนำตัวเสร็จนางเอกก็ถึงขั้นบ่นปวดท้องหาว่าเขามาคัดตัวนักแสดงภาพยนตร์หรือจะมาแสดงความสามารถงานวัดกันแน่ พระเอกเลยขอมาแสดงคู่กับนางเอกเพราะจะได้แสดงความรู้สึกออกมาได้ดีหากมีคู่แสดงด้วยทำเอานางเอกถึงกับถอดแว่นดูคนที่กล้าขอเธอแสดง เมื่อเห็นหน้าชัดๆก็จำได้ว่าเมื่อคืนเจอเขาที่ร้านของป้า แล้วพระเอกก็ลงไปคุกเข่าชี้หน้านางเอกว่าเขาพลาดที่ได้พบผู้หญิงคนนี้และได้รักเธอแต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยเธอไป เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่พูดจบก็ให้นางเอกพูดบทของเธอ แต่นางเอกกลับบอกให้เขาไปเรียนทฤษฎีการแสดงมาแล้วค่อยกลับมาใหม่ พระเอกเลยตอบกลับ นอกจากเธอรวยการแสดงของเธอก็ไม่ได้ดีอะไรทำไมถึงคิดว่ามีสิทธิ์มาสอนเขาทำเอานางเอกของขึ้นลุกขึ้นผลักเขาจนสายนาฬิกาโดนเสื้อไหมพรมที่แม่เขาถักให้จนหลุดออกมานางเอกจึงเอาเช็ค100,000 วอนโยนให้พระเอกเพื่อให้ไปซื้อเสื้อไหมพรมตัวใหม่พร้อมกับบอกหลายคนเชื่อว่าฉันมาเป็นนักแสดงได้เพราะพ่อรวย แต่พวกนั้นก็ไม่เคยมาเป็นนักแสดงแถวหน้าได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ไว้เราค่อยมาคุยกันใหม่ตอนที่นายกลายเป็นนักแสดงดัง โดยไม่มีใครช่วยก็แล้วกัน หลังจากวันนั้นพระเอกก็แค้นฝังหุ่นกับนางเอกจนถึงขั้นปาลูกดอกใส่และมาหาเธออีกครั้งและบอกว่าเขาอยากแสดงเพื่อคัดตัวอีกรอบนางเอกตอบว่าการคัดตัวจบลงไปนานแล้วและให้เขาหลีกไปพระเอกขวางไว้เขาไม่สนเรื่องการคัดตัวแค่อยากแสดงความสามารถที่แท้จริงเขาอยากให้เธอยอมรับจากนั้นก็เปิดเสื้อให้ดูว่าวันนั้นเธอไม่ได้แค่ทำเสื้อเขาขาดแต่เธอทำลายศักดิ์ศรีและความพยายามของเขาด้วยนางเอกหาว่าเขาเป็นพวกหน้าใหม่ที่น่ารำคาญจึงผลักเขาและเดินเข้าบ้านไปแต่เธอก็ยังเห็นเขายืนตากฝนเพื่อรอเธอออกไปเขาคงบ้าไปแล้วแน่ๆเธอจึงมาบอกให้กลับไปถ้ายังไม่กลับเธอจะแจ้งตำรวจพระเอกนั่งคุกเข่าและพูดบทที่เขาเตรียมมาถ้าคุณถามผมการได้พบคุณได้รักคุณแล้วก็ทิ้งคุณไปคือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของผมแต่ว่าผมรักคุณมากกว่าอะไรทั้งหมดพูดจบก็ลุกขึ้นจากไปพระเอกสัญญากับตัวเองพินซอคนไร้ค่าคนนี้จะประสบความสำเร็จด้วยความพยายามของตัวเองจากนี้ไปแม้แต่ฮวานยองผู้เย่อหยิ่งก็ดูถูกเขาไม่ได้อีกแล้วแล้วพบกันใหม่จากนั้นพระเอกก็มุ่งมั่นซ้อมออกวิ่งทุกวันพร้อมกับเป้าหมายเขาจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ทุกวันเขาจะซ้อมพูดอ่านบทวนอยู่อย่างนั้นจนวันหนึ่งประธานอิมก็มาบอกข่าวดีว่าเขาได้รับคัดเลือกให้เป็นพระเอกทำให้เขาดีใจมากไม่นานหนังที่พระเอกเล่นก็มีคนดูเป็นหลายสิบล้านคนและหนังที่เขาแจ้งเกิดก็ทำลายสถิติภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดและนักแสดงหนุ่มผู้ทำให้ทั่วทั้งเอเชียตกหลุมรักก็คือพระเอกของเรา ตอนนี้พระเอกได้มีโอกาสมาเดินพรมแดงร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติมีแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกมารอพบพระเอกมาในมาดที่หล่อเหลาโบกมือทักทายแฟนๆไม่นานนางเอกสาวสวยก็ลงมาเดินพรมแดงด้วยท่าทางสง่างามเช่นกันทั้งสองเจอกันก็เริ่มวางท่าใส่กันทันทีนางเอกบังเอิญยืนโพสท่าจนชุดปริออกทำให้เธอขาดความมั่นใจไปชั่วขณะเธอส่งซิกให้พระเอกช่วยเธอแต่พระเอกก็กลับไม่สนใจโบกมือบ๊ายบายแล้วจากไปรุ่นพี่กูยองกอนซึ่งตอนนี้เลิกเป็นนักร้องผันตัวมาเป็นประธานบริหารค่ายสื่อบันเทิงยักษ์ใหญ่เขาเห็นจึงโยนพัดให้นางเอกทำให้เธอแก้สถานการณ์ไปได้แต่การที่พระเอกได้เป็นนักแสดงดังก็ทำให้รุ่นพี่ไม่ค่อยพอใจที่เห็นเด็กเลี้ยงวัวได้เป็นนักแสดงแถวหน้าพระเอกมาพบกับกาอินแฟนเก่าของเขาที่ตอนนี้เธอได้แต่งงานไปกับเศรษฐีเจ้าของโรงแรมแห่งนี้กาอินเข้าไปซบไหล่พระเอกเพราะคิดถึงถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาก็อยู่ในใจเธอขณะที่เธอกอดคอพระเอกก็มีนักข่าวคนหนึ่งมาเห็นและถ่ายรูปเอาไว้วันต่อมานางเอกก็มาเจอพ่อตามคำสั่งพ่อนางเอกเรียกให้เธอมาดูพินัยกรรมในการที่เขาจะยกบริษัทให้นางเอกต้องแต่งงานผู้ชายที่ไว้วางใจได้และครองชีวิตสมรสอย่างน้อย3ปีพ่อเธอถึงจะให้เธอสืบทอดบริษัทได้แต่ก่อนที่เธอจะได้ถือบริษัทอย่างเต็มตัวอาของเธอจะบริหารบริษัทนี้เป็นการชั่วคราวทำให้นางเอกไม่พอใจเพราะเธอไม่อยากได้บริษัทเลยสักนิดกลับมาห้องนางเอกก็มานั่งหงุดหงิดที่พ่ออยากให้เธอแต่งงานทั้งที่พ่อสอนเธอมาตลอดว่าการแต่งงานคือเรื่องเลวร้ายที่สุดแล้วจู่ๆจะมาให้เธอแต่งงานเนี่ยนะแต่ก็มีเรื่องให้น่าดีใจเมื่อผู้จัดการโทรมาบอกว่าเธอคือดาวเด่นบนพรมแดงวันนี้เธอนั่งดูรูปตัวเองก็ยิ้มอย่างมีความสุขเพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเธอสวยแต่ไม่นานเธอก็เริ่มอารมณ์เสียเมื่อเห็นคนดังบนพรมแดงเป็นพระเอกเห็นแล้วก็ของขึ้นถึงขั้นโยน iPad ทิ้งและหาว่าพระเอกน่ารังเกียจหลายวันต่อมานางเอกกับพระเอกก็ได้มาถ่ายรายการ Love Story ด้วยกันพระเอกก็เริ่มกวนนางเอกเมื่อเห็นเธอกินแต่เชอรี่เขาเลยกินเค้กที่เหลือนางเอกเห็นเขากินเค้กอย่างอร่อยอร่อยเลยแกล้งประชดนายหน้าด้านนักก็ดื่มน้ำส้มด้วยสิพระเอกก็ไม่ขัดเอามาดื่มหน้าตาเฉยนางเอกเห็นเขาดูดน้ำส้มหลอดเดียวกับเธอก็โมโหกลัวคนอื่นคิดว่าเธอกับเขาสนิทกันพระเอกเลยยั่วเราสนิทกันไม่ใช่หรออย่าลืมสิเราเป็นคู่แต่งงานกันนะทำเอานางเอกถึงกับลุกขึ้นจนมือไปโดนโทรศัพท์ของเขาตกพื้นเมื่อหยิบมาดูก็เห็นเขาใช้รูปเธอเป็นภาพหน้าจอก็ของขึ้นหาว่าเขามองหน้าเธอแล้วคงสาปแช่งทุกวันสินะพระเอกไม่ตอบได้แต่เดินยิ้มอย่างมีเลสไนจนนางเอกรู้สึกงงเมื่อถึงเวลาที่ทั้งคู่ต้องถ่ายรายการด้วยกันพระเอกเดินมาประคองนางเอกเหมือนทั้งคู่เป็นคู่รักหวานแหววเมื่อมาถึงก็ให้นางเอกลืมตามองดูรอบๆแล้วพูดกับนางเอกผมหวังไว้เรื่องหนึ่งผมอยากทำแบบนี้ให้กับคนที่ผมรักตอนที่เจอเธอจากนั้นก็ถอดรองเท้าแล้วค่อยๆล้างเท้าให้ได้อย่างอ่อนโยนจนนางเอกหวั่นไหวไม่น้อยแต่เมื่อพระเอกถามว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีคนล้างเท้าให้หรือเปล่านางเอกก็ตอบเปล่าเคยมีคนล้างให้แล้วเวลาเธอไปสปาแล้วก็แกล้งยกเท้าขึ้นจนน้ำกระเด็นใส่พระเอกเมื่อเห็นทั้งคู่เล่นเข้าขากันได้ไม่มีที่ติแต่พระเอกก็ยังคงล้างเท้าให้นางเอกต่อแม้เธอจะบอกให้หยุดล้างเสร็จเอกก็หยิบผ้ามาซับให้อย่างอ่อนโยนและใส่รองเท้าให้เธอเหมือนเดิมผู้กำกับเห็นก็รีบให้ตากล้องถ่ายเพราะทั้งคู่ดูเหมือนคู่เดทกันจริงๆนางเอกเห็นพระเอกเล่นนอกบทเลยลุกขึ้นพระเอกดึงแขนไว้แล้วจับมือเธอไปวางที่หัวใจข้างซ้ายและถามเธอว่าคุณได้ยินไหม เล่นเอานางเอกถึงกับไปไม่เป็นและอึ้งไปชั่วขณะเมื่อได้สติก็รีบดึงมือออกผู้กำกับสั่งคัดและชมว่าทั้งคู่เล่นได้ดีมากขณะที่นางเอกกำลังจะเดินกลับเธอรู้สึกเหมือนพระเอกวิ่งเข้ามากอดเอวเธอทำให้เธอคิดไปไกลว่าเขาคงชอบเธอจริงๆเขาแล้วแถมพระเอกยังพูดว่าผมตั้งตารอให้ถ่ายทำเสร็จไม่ใช่เพราะรายการแต่ของจริงจะเริ่มหลังจากนี้ผมตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบผมคิดว่าผมคงไม่มีวันได้พบผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบอย่างคุณถึงแกล้งทำตัวแย่ๆทำให้นางเอกเริ่มหวั่นไหวจนเริ่มยิ้มออกมาแต่เธอก็ต้องตื่นจากฝันเมื่อได้ยินเสียงผู้กำกับของเธอนางเอกถึงกับหน้าเหวอรีบตบหน้าตัวเองให้ตื่นจากฝันแต่เหมือนความรู้สึกเหล่านั้นมันรบกวนจิตใจของเธอไม่น้อยเธอจึงมาถามพระเอกว่าที่ทำแบบนั้นเขาจะสื่ออะไรพูดมาตรงๆเธอไม่มีเวลาไร้สาระที่เขาเคยเสียมารยาทกับเธอทำไปเพราะทิฐิหรือว่าคิดว่าเธออยู่สูงเกินเอื้อมเพราะตอนเราเจอกันครั้งแรกแต่ตอนนี้นายพร้อมจะสารภาพรักกับฉันแล้วงั้นหรอพระเอกถึงกับหัวเราะในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จไม่อยากเชื่อว่าเธอจะหลงกลเขาจำได้ไหมเมื่อ3 ปีก่อนเธอบอกว่าไว้เรามาคุยกันใหม่ตอนที่เขากลายเป็นนักแสดงชื่อดังได้โดยไม่มีคนช่วยแล้วนี้ก็คือเทคนิคพิเศษที่เขาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ผ่านการด้นสดเท่านั้นนายเอกเลยถามจังหวะการเต้นของหัวใจแซงทำด้วยหรือเปล่าพระเอกจึงเอาเช็ค100,000 วอนโยนลงพื้นเพื่อคืนให้เธอเหมือนวันนั้นและบอกว่าเสื้อไหมพรมที่เขาใส่เมื่อ3 ปีก่อนแม่เขาถักให้เป็นพิเศษและขอโทษเงินคงซื้อเสื้อตัวนั้นไม่ได้ทำให้นางเอกน้ำตาซึมจนเขาไม่อยากเชื่อว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งอย่างเธอจะร้องไห้นางเอกเดินลงไปขึ้นรถด้วยความเสียใจตั้งแต่วันนั้นนางเอกก็ถึงขั้นสั่งผู้จัดการห้ามพูดชื่อของพระเอกต่อหน้าเธออีกแม้ผู้จัดการจะบอกว่าแฟนๆอยากเห็นทั้งสองคนเล่นเป็นคู่รักบนจอกันอีกนางเอกก็ปฏิเสธซึ่งพระเอกก็รู้ดีว่าเธอคงไม่รับเล่นหนังกับเขาอย่างแน่นอนหลังจากวันนั้นพระเอกก็ยังเข้ามาออกกำลังกายโชว์ซิกแพคแน่นๆเพื่อรับงานต่อไปตอนนี้เขาทำงานเงินเยอะถึงขั้นซื้อไร่และหัวมากมายพ่อแม่ดูแลจนพวกเขาอยู่สุขสบายแม้ตอนนี้พระเอกจะโด่งดังแต่เขาก็ยังอยากสะสมชื่อเสียงเพื่อได้รับคัดเลือกให้เล่นหนังของลีโอซึ่งจะทำให้เขาก้าวไปถึงดาราฮอลลีวูดในภายหน้าฉะนั้นเขาต้องคว้าโอกาสไว้ให้ได้แต่ดูเหมือนความวุ่นวายจะเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งพระเอกไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงชีวิตส่วนตัวและการงานนักข่าวอิมคนที่เคยแอบถ่ายรูปพระเอกไว้เขาถามพระเอกว่าตอนนี้คบกับผู้หญิงคนไหนอยู่ไหมแต่พระเอกตอบไม่มีเขาไม่ได้คบกับใครนักข่าวอิมจึงเปิดรูปของพระเอกกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังกอดคอเขาอยู่ในรถซึ่งทำให้นักข่าวสนใจกันมากว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเพราะไม่เห็นหน้าพระเอกถึงกับพูดไม่ออกจนประธานอิมเข้ามาช่วยและขอจบการสัมภาษณ์เมื่อมีข่าวไม่ดีออกมาการคัดตัวของพระเอกก็มีปัญหาเพราะผู้กำกับลีโอเป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องภาพลักษณ์ของนักแสดงมากทำให้พระเอกกลุ้มใจไม่นานก็มีรายชื่อผู้หญิงที่คาดว่าน่าจะกำลังคบกับพระเอกอยู่และหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกรวมอยู่ด้วยเพราะนาฬิกาที่ผู้หญิงคนนั้นใส่มีอยู่แค่2เรือนในประเทศและคนที่มีก็คือภรรยาผู้บริหารกับนางเอกเท่านั้นแล้วใครคือหนึ่งในนั้นหลังจากนางเอกเห็นข่าวว่าเธอกำลังคบกับพระเอกก็ของขึ้นรีบสั่งให้ผู้จัดการตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าไม่ใช่เธอด้านกาอินหลังจากเห็นข่าวก็รีบเก็บนาฬิกาไว้กลัวว่าสามีจะสงสัยพระเอกอยากซื้อนาฬิกาจากนางเอกเพื่อปิดข่าวลือแต่เขาก็รู้ว่าเธอคงไม่ยอมขายเขาแน่ พระเอกเลยมาดักรอนางเอกหน้าบ้านเพื่อขอคุยกับเธอ แต่โดนนางเอกปฏิเสธไม่คุยด้วย เขาจึงลากเธอขึ้นรถ และขอให้เธอช่วยยกเลิกงานแถลงข่าวพรุ่งนี้ แถมยังขอให้เธอโกหกว่าเธอคือผู้หญิงในรูป ถ้าเธอยอมช่วยไม่ว่าเธอจะมีเงื่อนไขอะไร เขาก็จะยอมทำตาม นางเอกให้เขาบอกเหตุผลที่เธอควรช่วยเขา พระเอกเลยถามว่าเธอเคยอยากปกป้องใครสักคนจนยอมทำทุกอย่างบ้างไหม เขาไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่เขาต้องปกป้องคนคนหนึ่งไว้ให้ได้ นางเอกขอโทษ แต่เธอไม่อยากปกป้องใครจนยอมทำทุกอย่างเหมือนที่เขาพูด เธอไม่เคยมีความรักลึกซึ้งให้ใคร ฉะนั้นเหตุผลของเขาเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ พระเอกเลยตอบว่าถึงเธอจะมีทุกอย่างแต่หัวใจว่างเปล่าและไร้ความรู้สึก นางเอกก็ยอมรับว่าในใจของเธอว่างเปล่าและไร้ความรู้สึกจริงๆ นางเอกกลับมาที่ห้องก็เจอหนังสือสูตรอาหารจานเด็ดพิชิตใจสามี และหนังสือเคล็ดลับคู่แต่งงานใหม่ และยังมีอุปกรณ์สำหรับการเป็นแม่บ้านแม่เรือน และมีข้อความเตือนให้เธออย่าลืมเนื้อหาในพินัยกรรม เธอจึงรีบโทรหาพ่อที่ให้คนมาวุ่นวายที่บ้านของเธอทำให้เธออึดอัด ที่จริงพ่อรู้ว่าหากวันหนึ่งท่านเป็นอะไรไป นางเอกไม่มีวันปล่อยให้บริษัทที่พ่อของเธอทุ่มเทมาทั้งชีวิตตกเป็นของอาอย่างแน่นอน และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อพ่อของนางเอกประสบอุบัติเหตุพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในรถ เพราะมีคนร้ายไปตัดสายเบรกพ่อนางเอกกับผู้หญิงคนนั้นรอดมาได้ แต่ทั้งสองก็อยู่ในอาการโคม่าไม่ได้สติ นางเอกเสียใจเหตุผลที่เธอใจร้ายกับพ่อทั้งที่รักท่านมาก ก็เพื่อลงโทษที่พ่อปล่อยให้เธอกับแม่ต้องเหงา แล้วนางเอกก็เจอเรื่องไม่คาดฝันอีกครั้งเมื่อรู้ว่าตัวเองมีน้องชายต่างแม่ ที่เพิ่งจะอายุ7 ขวบโผล่มาอีกคน และตามพินัยกรรมของพ่อหากเธอไม่สามารถแต่งงานครองชีวิตสมรสจนครบ3 ปีได้ มรดกทั้งหมดตกเป็นของน้องชายต่างมารดาทันที และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาจนเขาไม่สามารถรับมรดกได้ เมื่อนั้นมรดกและอำนาจในการบริหารทั้งหมดจะเป็นของอาของเธอ ซึ่งนางเอกไม่มีวันยอมยกมรดกทั้งหมดให้ตกเป็นของอาเด็ดขาด นางเอกไม่รู้เลยว่าทุกคำพูดที่เธอคุยกับเลขาของพ่ออาของเธอได้ฟังทุกอย่าง และอาของเธอก็คิดว่าเวลาอันน้อยนิดนางเอกจะไปแต่งงานทันได้ยังไง แต่ถึงเธอจะแต่งงานทัน เด็กอย่างเธอก็ไม่ใช่คู่ปรับของเขาอยู่ดี แม้นางเอกจะไม่อยากเป็นพี่สาวให้เด็กคนนี้ เพราะเธอไม่รู้จักเขา แต่เมื่อโดนเด็กอ้อนว่าเขารู้จักเธอดี เพราะแม่ของเขาบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในทีวีคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก แล้วก็เป็นพี่สาวของเขาด้วย แถมโตขึ้นยังอยากเป็นผู้กำกับให้เธออีก นางเอกจึงใจอ่อนให้ผู้จัดการดูแลน้องชายไปก่อน นางเอกเห็นข่าวเอกจะแถลงอย่างเป็นทางการเรื่องข่าวฉาวกับผู้หญิงคนนั้น คืนนี้ทำให้นางเอกโมโหมาก เพราะเธอเป็นคนพูดก่อนว่าจะแถลงข่าวพรุ่งนี้ ด้านการินก็ร้อนใจรีบโทรหาพระเอก ตอนนี้เธอกลัวมากว่าสามีจะรู้ เธอทุ่มเททำทุกอย่างกว่าจะมาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ พระเอกบอกเธอไม่ต้องกลัว เขาจะจัดการทุกอย่างเอง จะไม่ทำให้เธอต้องเดือดร้อนเด็ดขาด เมื่อก่อนเขากับดาอินเคยรักกันมากก่อนที่เธอจะไปเรียนต่อที่อเมริกา พระเอกตัดสินใจบอกกับนักข่าวว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปก็คือนางเอก นางเอกเห็นก็ถึงกับปรี๊ดแตก หาว่าพระเอกเป็นไอ้จอมโกหก รีบโทรหาผู้จัดการให้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันทีเพื่อปฏิเสธคำพูดของพระเอก และจะฟ้องเขาให้ถึงที่